จากโจทย์นะครับ จงหาความหนาแน่นของโลกนะครับ นี่เป็นสิ่งที่โจทย์ถามแล้วนะครับ หาความหนาแน่นของโลก เมื่อกำหนดให้โลกมีรัศมี R นะครับ มีค่านิดโน้มถ่วง G นะครับ แล้วก็ความเร่ง สิบ นะครับ จากสมการความหนาแน่นนะครับ เท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร ซึ่งปริมาตรของโลกนะครับ โลกเป็นทรงกลม สมการคำนวณปริมาตรของทรงกลมมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสามนะครับ อ่าซึ่งคำตอบนะครับไม่ได้ตอบให้อยู่ในรูปของ m กับ r นะครับ แต่เราทราบว่า m กับ r สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของแรงดึงดูดระหว่างมวลได้นะครับ จากสมการ g เท่ากับ gm ส่วน r กำลังสองนะครับ ซึ่งเราทราบว่า g มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ เราก็แทนค่าลงไปได้นะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่า ถ้าเราย้ายข้างนะครับ เราจะได้ m เท่ากับย้าย r กำลังสองไปคูณใช่ไหมครับ แล้วก็ย้าย g มาหารจะได้ m เท่ากับ สิบ r กำลังสองส่วน g เราจับเข้าไปแทน m ตัวนี้นะครับได้นะครับ อ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัดทอนให้เรียบร้อย ก็จะได้ความหนาแน่นเท่ากับ สิบห้าส่วนสองพาย จี อาร์ เป็นคำตอบครับ
มาโรงเรียน เรียนฟิสิกส์ กับครูพนัสง่ายขนอเข้าใจดีด้วย กลับไปบ้าน อยากเรียนฟิสิกส์ต่อ ก็เข้าไปเรียนได้ในช่องแก่นฟิสิกส์ แก่นฟิสิกส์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 กด subscribe ช่องแก่นฟิสิกส์ขอให้สนุกกับการเรียนนะครับ